สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาเยี่ยมที่ เอ็ม บี Farm ครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมน้องชุดมีงัวแม่สาวท้องงามๆครับพี่น้องสำหรับผู้กำลังหาพันธุกรรมดีมักสไตล์แบบหัวโลน ติดทองพร้อมนะครับผมคุ้มแน่นอนหรือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่มาแต่ละเทือมาแต่ละรอบก็ถือว่า มีของดีให้พี่น้องเฮาได้มาแบ่งไปเลี้ยงได้มารับชมพ่อได้เป็นแนวทางมีจากโตนั่นเดี๋ยวทักทายกับน้องชุดเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มีจากโตครับน้องชุดมื้อนี้ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
ครับมื้อนี้มี มีหัวโล้นท้องอยู่หาแม่เลยครับท้องทุกตัวเลยครับ
หัวโล้นนะครับเป็น สาวทองแรกทั้งเบิดเนาะ
ท้องแรกมีท้องสองตัวเดียวครับผม
ทองแรกสามเนาะ
ครับท้องสองสอง
ทองสองอีกสองโต
ครับผม
นะครับผมก็ถือว่า เป็น แม่หัวโล้นงามๆเลยครับพี่น้องนะครับผมหนังหนาสายใหญ่ทุกโตก่อนไปรับชมของน้องชูดอยู่บ้านไหนก็ครับแจ้งที่อยู่จังหน่อยนะครับ
ครับ ตั้งอยู่บ้านเก่าน้อยครับผมตำบลแค้นครับ
อ่านะครับ
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผมเบอร์
เบอร์ติดต่อกะศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดห้านะครับ
ไอดีไลน์กะศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง
แปดเก้าสองห้าครับผม
แปดเก้าสองหา add ไลน์มาได้เลยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่แรกกันจังหน่อยนะครับพี่น้องนะครับผมว่าจะไต่จากระดับราคาบ่แรงปานใดนะครับ นะครับให้พี่น้องเขาได้ แบ่งไปเลี้ยงนะครับผมเอาช่วงนี้ก็เขาบรรยากาศต้นหนาวที่เขาเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องจักหน่อยก็มีหมองเลี้ยงแล้วนะครับผมกับมาหางัวไปเลี้ยงเอามาเบิ้งแม่ที่แรกเป็นทองที่เท่าไรครับแม่นี่
ท้องแรกครับผม
อ่าเป็นสาวทองแรกนะครับผม
สาวท้องแรก
ส่วนสูงอยู่หนึ่งร้อยเท่าไรครับน้อง
หนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองด้วยครับพี่น้องตัวนี้ ทองจักเดือนแล้วครับน้องชุด
ท้องเคฟสามหนึ่งห้าเดือนครับผม
ทอง เค เอฟ สามหนึ่งได้ห้าเดือนครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งทองได้ห้าเดือนแล้ว นะครับใบหลอดมีครบแล้วพี่น้องผสมเก่า พ่อข้อนะครับเก่าพฤษภาหกหาครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ผมมีตำหนิน้องชุดเนาะ
ครับผม
เอาหนอกดีนะครับผมเอาเอาหางกับใหญ่ นะครับ ขอขาหลังก็ดีนะครับร้อยสี่สิบสองครับพี่น้องเป็นสาวทองแรกนะครับทองกับ กัมโบ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องใบหลอดมีให้ครบ นะครับบอกราคาสู่พี่น้องฟังนะครับน้องชุดแม่ที่แรกหลายไปไหนครับผม
ครับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เปิดไว้แปดหมื่นหกครับ
อ่าแปดสิบหกนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ประกันทองให้กับ
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเป็นสาวทองแรกนะครับเอาแม่ที่แรกผ่านไปสนใจกับนะครับเบอร์โทรที่อยู่นะครับผมได้ผมขึ้นให้นะครับกับเบอร์ไลน์ นะครับตัวที่สองนะครับตัวนี้สูงใหญ่เลยน่าจะถึงร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ ครับผม ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบสองครับ
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับพี่น้องนะครับตัวนี้ท้องสองเลยเนาะ
แม่นครับผม
อ่าเป็นงัวทองสองครับพี่น้องนะครับโบดดีนะครับผมใบคลิปหูลึก
แดงเข้มเลยครับตัวนี้
นะครับตัวนี้ โบดเต็มใบด้วยครับพี่น้องนะครับผมขอขาหนาขานะครับผมขอบตา ดำนะครับผม เอาเครื่องเพชรดำนะครับบานเท้าอื่นงัวโบด ตัวนี้ทองจักเดือนแล้วครับน้องชุด
ตัวนี้ท้องได้ ผสมพฤษภาครับผมตัวนี้ยี่สิบสองพฤษภา
อ่าผสม อ่ายี่สิบสองพฤษภาหกห้าครับพี่น้องแม่นี่
ห้าเดือนนี่ครับประมาณประมาณนี้
ก็
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนนะครับผม เอาเปิดไว้หลายไปไหนก็ครับทองสอง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันบาทนะครับพี่น้องเอาอันนั้นตัวแรกอันนี้ตัวสอง
ครับ
เอามักแบบใดก็ล่องทักมาหาเบิ้งนะครับผมราคานี่ต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
แม่นครับผม
อ่าอยู่นี่เพิ่นตรวจทองเองได้อพี่น้องนะครับอ่าที่ เอ็ม บี Farm อ่าซื้อ เครื่องตรวจทองมาไว้ที่ฟาร์มแล้วก็ตรวจทองเองนะครับมีเครื่องตรวจทองไผบ่แน่ใจมาหอดคอหอดฟาร์มมาเบิ้งนะครับให้น้องตรวจให้เบิ้งเลยก็ได้นะครับตัวนี้ประกันท้อง
ครับ
นะครับประกันบ่มีตำหนิน้องชุดเนาะ
ครับผมบ่มีตำหนิครับ
อ่าบ่มีตำหนินะครับหนึ่งแสนเท่าไหร่ก็ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันบาทครับพี่น้องนะครับแม่ที่สองมักงัวแดงตัวที่สามนะครับตัวนี้เป็นเครื่องอมดำแดง เป็นสาวทองแรกนะน้องชุดเนาะ
ครับ ครับสาวทองแรก
อ่าตัวนี้เป็นสาวทองแรกนะครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบครับผม
หนึ่งร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องตัวนี้
ครับหนาๆนะครับ
อ่านะครับผมเห็ดเขาหรือว่าโลนธรรมชาติครับนี่
อ่าเฮ็ดเขาครับผม
เห็ดเขานะครับเอาบรรยากาศร่มเย็นสบายเด้อพี่น้องนะครับก็จะเป็นต้นหนาหนาวแล้วนะครับอากาศเย็นสบายมาสองมือแล้วครับพี่น้องทาง
หนาครับตัวนี้
มหาสารคาม นะครับเอานะครับตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วเนาะครับ
ที่เขาสองเดือนแล้วครับ
ท้องจะเข้าสองเดือนแล้วครับพี่น้องอเมริกานะครับผมกัปตันอเมริกาของโชควาสนาฟาร์มครับพี่น้องเป็นงัวนอกน้ำเข่าจากฟาร์มดีบีเด้อพี่น้องนะครับของโชควาสนา นะครับ นี่นะครับผมดีเทลิงเรดบรามันนะครับ ยู เอส เอ ใบหลอดมีครบนะครับผม เจ้ากัปตันอเมริกานะครับผม ทับเมื่อวันที่สองกันยายนหกห้าเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ประกันท้องตรวจเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผมตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
เอาประกันส่วนสูงให้พี่น้องเฮาหลายไปไหนครับแม่นี่เปิดไว้ไอ
หนึ่งร้อยห้าสิบครับผม
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับส่วนสูงเนาะ
ครับผม
เอาฟังราคาเปิดนะครับแม่ท้อง
ตัวนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นหนึ่งพันครับ
เจ็ดหมื่นกับอีกหนึ่งพันต่อรองได้เนาะเป็นเครื่องอมดำแดงนะพี่น้องนะครับผม
ครับผม ครับ
ตำหนิบ่มีจังหม่องนะครับผมขอขาหลังองศาขาก็ดีนะครับผม
ครับ
เอาสนใจอยากได้น้ำเพิ่นมาเลี้ยงนะครับผมเรื่องรถขนส่งในบ้านนี่คันพี่น้องว่ามักแล้วอยากได้น้ำน้องชุดไปเลี้ยง
ครับ
รถขนส่งมีส่งให้ฮอดฮอดฟาร์มบ่
ครับส่งฟรีสองร้อยกิโลครับผม
อ่าส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับพี่น้องนะครับบ่ต้องกังวล
ครับ
นะครับผมเรื่องการขนส่งถ้าบ่เกินสองร้อยกิโลบ่ต้องเสียค่าส่งเลยนะครับฮอดหน้าคอกเลย
ครับ
ต่อไปตัวที่สี่นะครับผม
ครับ
อ่าตัวนี้เป็นแม่สาวลำใหญ่ยาวปานรถไฟพี่น้องสีดีนะครับแดงดีแม่นี่ติดท้องจักเดือนแล้วครับผม
แข้งขาใหญ่ครับตัวนี้ ติดท้องออกฟอร์ดได้ อ่าผสมวันที่สิบสามเดือนแปด
อ่าสิบสามสิงหาเนาะ
ครับผม
นะครับกับออกฟอร์ดด้วยครับพี่น้องนะครับผมอันนี้กับพอพัน กระแสมาแรงเลยพี่น้องนะครับผมออกฟอร์ดโรโจหกศูนย์สี่ทับสี่นะพี่น้องเพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อไหน
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับผม
เอาลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหกทองกับออกฟอร์ดครับพี่น้องใบหลอดมีครบนะครับออกฟอร์ดตัวละหกล้านกว่าของโชคเนรมิตฟาร์มนี่แหละพี่น้อง นะครับผมเป็นพ่อพันธุ์มาแต่อเมริกาแล้วพี่น้องนะครับอยู่อเมริกาก็ดังน้ำเชื้อแยกเพศมาขายบ้านเฮาก็สูง ตอนนี้ก็โชคนิมิตฟาร์มก็นำเข้ามารีดน้ำเชื้อในเมืองไทยใครอยากได้พันธุกรรมจากออกฟอร์ดในทองนะครับผมอ่าเป็นแม่ลูก
ครับผม
ซี วาย ศูนย์เก้าหกทองกับออกฟอร์ดส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบเปิดไว้หลายปานใดครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันตรวจทองเรียบร้อย
ครับ
เอาไปเลี้ยงประคบประงมล่อคอดอย่างเดียวเลยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบิ้งทาง
กระดูกไงครับตัวนี้ กระดูกไง
ไทยนะครับกระดูกใหญ่สีดีล่ำยาวนะครับผมไทยใหญ่ครับพี่น้องนะครับหางก็ลึกดีนะครับหัวนมบ่มีติงเนาะครับเนาะ
สีดี ครับผม
อ่าบ่มีติงสาวท้องแรกครับพี่น้องย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับแม่นี่เปิดไว้
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้องเอาสี่โตผ่านไปก็เป็นแม่สาวสามแล้วก็หนึ่งอ่าแม่ท้องสองอีกหนึ่งนะครับแม่ตัวนั้นนะครับท้องสองที่เหลือเป็นท้องสาวเอาเดี๋ยวมาเบิ้งโตสุดท้ายนะครับผมตัวนี้ใส่ใหญ่ครับพี่น้องหนาลึกเลยนะครับสำหรับผู้มักแบบนั้นหนาลึกๆหนอกตั้งๆนะครับผมถ่ายกว้างตัวนี้เป็นงัวทองสองเนาะ
ครับ ครับผม
ตัวนี้เป็นงัวทองที่สองด้วยครับพี่น้องโอ้พี่น้องหนาลึกดีหนอกใหญ่เบิ้งองศาขาพี่น้องขาหลังก็เหยียดดีนะครับผมลำตัวยาวหนาลึกเส้นหลังตรง
ครับ
นะครับตอนนี้ติดทองกับพอ
เคฟหกแปด
เจ้ากาเล็ดนะครับของวิไลฟาร์มอ่าทองเจ็ดเดือนแล้วครับ
นาทีเขาหกเดือนกว่าแล้วครับ
หกเดือนนะครับผมผสมยี่สิบเก้าเมษาหกหานะพี่น้องนะครับผมใบหลอดมีให้ครบนะครับตรวจทองเรียบร้อย
ครับผม
ประกันส่วนสูงให้พี่น้องเท่าไหร่ไปไหนก็ครับแม่นี่เปิด
หนึ่งร้อยห้าสิบสองครับ
ร้อยห้าสิบสองราคาเปิดเท่าไหร่ก็ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นกับอีกเก้าพันบาทด้วยครับพี่น้องนะครับเอานมกับโบมีติงครับพี่น้องท้องสอง
ครับ
นะครับงัวท้องสองเชื่องดีเนาะน้องชุดเนาะ
ครับผมเชื่องครับผม
อ่างัวทุ่งนี้เชื่องดีนะครับผมผูกนะครับเอานะครับผูกยืนนิ่งเลยครับพี่น้องบ่ดิ้นนะครับตัวนี้ก็ชีดล่างกับองศาชีดเล่าล่างนี่ก็ดีครับพี่น้องนะครับรับดีมาชีดคอขาหลังก็ดีนะครับผมให้เบิ้งคอขาหลังนะครับผมส่วนมากเบิ้งงัวส่วนมากผมก็เบิ้งที่คอขาหลังก่อนดับแรกนะครับองศาขาหลังดีๆนะครับเวลาเพิ่นอุ้มท้องหรือว่าเอาไปเลี้ยงไปขุนนะครับน้ำหนักโตหลายขึ้นถ้าคอหลังบ่ดีก็จะมีปัญหาครับพี่น้องนะครับเอาย้ำราคาอีกรอบหนึงนะครับแม่นี่ท้องที่สอง
ครับ ครับ
อ่าท้องหกเดือนกับ เค เอฟ หกแปด เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันครับผม
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องราคานี่ไผมักโทรมาต่อรองมาพูดมาคุยกับน้องชุด
ครับ
เอ็ม บี Farm หรือมีเวลามาเบิ่งตัวจริงได้ที่บ้านใดก็ครับผม
บ้านเก้าน้อยครับผม ตำบล
บ้านเก่าน้อยตำบลแค้นเนาะครับเนาะ
ครับ ตำบลแค้นครับ
อำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ปีปทุม ครับ
วันหยุด สามสี่ มื้อนี่มีเวลานะครับผมช่วงนี้ก็หลายหมองก็น้ำเริ่มลดเนี่ยแต่ว่าทางตะลิ่งน้ำซี่ทาง อ่านะครับในเมืองสารคามก็เริ่มท่วมนะครับพอสมควรนะครับผมก็เนื่องจากน้ำล้นเขื่อนก็ต้องระบายออกมานะครับผู้อยู่ไทยเขื่อนก็รับน้ำก็ธรรมดานะครับก็เอาเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เลี้ยงงัวนะครับพี่น้องอยู่ใกล้แม่น้ำซี่น้ำมูลนะครับผมแต่ว่าในส่วนอื่นก็ตอนนี้ก็สีเขาต้นหนาวแล้วนะครับหลายหมองกับเขาถอกไก่สิพ่อเกี่ยวแล้วก็มาเอางัวไปเลี้ยงนะครับขวดใส่ช่วง หนาแรงนี่ก็เลี้ยงง่ายครับพี่น้องดูแลมีหมองเลี้ยงหลายนะครับผมเกี่ยวเขาออกแล้วนะครับผมเอาไปเลี้ยงน้ำไห้น้ำหน้ามืดหมองเลี้ยงนะครับผมหลายท่านก็กังวลช่วงหน้าฝน เอานะครับฝากไว้ครับมักงัวดีมีคุณภาพที่ เอ็ม บี Farm มื้อนี้มีหาตัวให้พี่น้องให้ได้รับชมงัวทุกตัวอยู่นี่นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องการรับประกันเรื่องการขายการขนส่งสะดวกสบายดีนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องชุดหลายนะครับเนาะก็ติดต่อน้องชุดมาได้นะครับผมจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับผมเป็นกำลังใจเฮากับฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวมาเยี่ยมกันในคลิปต่อๆไปผู้ใดของดีไปก็ให้โชคให้หวานได้ให้โชคให้หมานนะครับได้ตัวเมียงามๆนะครับพี่น้องนะครับจากลาไปซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับ